สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับ ผมวิน แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Minecraft Basic นะครับ และในวันนี้เราจะมารู้จักกับ Lodestone แล้วก็ Respawn Anchor กันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจาก Lodestone ก่อนเลยนะครับ ก็ต้องใช้เป็น Chisel Stone Brick นะครับ ซึ่งก็ได้จากการเอาเป็น Stone Brick Slab สองอันมา craft รวมกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้เป็น Netherite Ingot ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่หายากมากๆเลยครับ แล้วก็ craft ในรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Lodestone ออกมานะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการใช้งานของ Lodestone เลยนะครับ ก็ผมลืมไปนะครับว่าต้องใช้เป็นเข็มทิศด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เราก็แค่คลิกขวาที่ Lodestone นะครับ เราก็จะได้เป็น Lodestone Compass มานะครับ ซึ่งก็จะเป็นเข็มทิศ enchant นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราขยับนะครับ ตรงเข็มทิศก็จะชี้ไปที่ Lodestone อันนั้นนะครับ ที่เราได้คลิกไว้นะครับ และถ้าเกิดผมทุบเป็น Lodestone อันนั้นทิ้งไปนะครับ ตรง Lodestone Compass ของผมนะครับ มันก็จะหมุนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าวางกลับมามันก็ยังหมุนอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือเราต้องเซตใหม่นะครับ ก็แค่คลิกขวาไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่างต่อมานะครับ ผมว่าเดี๋ยวเรามาดู Respawn anchor กันเลยนะครับ ก็สูตร craft นะครับ ก็ใช้เป็น Crying Obsidian นะครับ ซึ่งก็หาได้ตาม Rune Portal นะครับ แล้วก็ต้องใช้เป็น Glowstone นะครับ วางในรูปแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น Respawn anchor มานะครับ แล้วก็ในการจะใช้เป็น Respawn anchor นะครับ เราก็ต้องมีเป็น Glowstone ไว้นะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เราห้ามวางเป็น Respawn anchor ในโลกปกตินะครับ เพราะว่าถ้าผมคลิกอีกครั้งหนึ่ง Respawn anchor ก็จะระเบิดนะครับ แล้วก็ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเข้าไปดูกันใน Nether เลยนะครับ เพราะว่า Respawn anchor นะครับ ใช้ได้เฉพาะใน Nether นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการใช้งานของ Respawn anchor นะครับ ก็แค่เอาเป็น Glowstone คลิกขวานะครับ แล้วพอเราคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ set spawn point ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน game mode นะครับ เป็น game mode Survival นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทับ Q นะครับ ตรง glowstone นะครับ ก็จะลดลงไป หนึ่ง อันนะครับ และเราก็สามารถเพิ่มได้โดยการเอาเป็น glowstone คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ และเราก็สามารถทำให้ Respawn anchor ของเรานะครับ อัตโนมัติได้นะครับ โดยเดี๋ยวผมหาที่ว่างประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ แล้วก็เตรียมเป็น glowstone นะครับ observer นะครับ dispenser แล้วก็ พวก redstone dust นะครับ ก็เริ่มจากให้เป็น observer นะครับ หันเข้าไปที่ respawn anchor ของเรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงวางเป็น dispenser นะครับ ให้หันเข้าไปที่ respawn anchor ของเรานะครับ แล้วก็ เริ่มจากใส่เป็น glowstone เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมเป็น redstone dust เข้าหากันนะครับ แล้วพอผมเริ่มคลิกขวานะครับ respawn anchor ของเราก็จะเติมให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยว set spawn point นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทับ Q นะครับ และพอผมตายแล้วเกิดใหม่นะครับ ก็ respawn anchor ของเราก็จะเต็มเป็นปกตินะครับ แต่ว่า ใน dispenser นะครับ glowstone ของเราก็จะลดไป หนึ่ง อันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ respawn anchor นะครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปในโลกปกติกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ได้กลับมาในโลกปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนู้นเป็นซากของการระเบิดของ Respawn anchor นะครับ ก็ ผมว่า ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด LIKE กด SHARE กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ